จับพ่อจ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋า อันนี้ยายพินยังทำงานอยู่นะสองทุ่มแล้วเนาะวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ ถามว่าทำไมทำยันสองทุ่มล่ะผสมดินกลางคืนมันจะดีกว่ากลางวันนะ นี่จ้ะ อันนี้ยายพินผสมน้ำยาเร่งรากกับ กับน้ำไว้เนาะ นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ยายพินผสมน้ำยาเร่งรากไว้กับ กับน้ำเนาะ และนี้คือ กับมะพร้าวจ้ะกับมะพร้าวขี้ควายแล้วก็ใบไม้ผุ การแยกต้นไม้กลางคืนมันจะดีกว่ากลางวันนะจ๊ะแดดมันจะไม่ร้อนจ้ะ กับมะพร้าวสับ เนี่ยนะกับมะพร้าวสับ ขี้ควาย แล้วก็ใบไม้ผุ ใบไม้ผุอยู่นี่จ้ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าอาจจะสงสัยว่าทำไมยายพินทำมืดจัง เพราะว่ากลางวันแดดมันร้อนจ้ะยายพินนอน เกษตรกรยามวิกาลอันนี้คือใบไม้ผุที่ยายพินไปโกยมาสองกระสอบปุ๋ยวันก่อนนะนะจ๊ะ อันนี้คือใบไม้ผุจ้ะ คาดกับฟันหล่อมันเจ้าของเลย อืม อันนี้น้ำผสมน้ำยาเร่งรากนะมันจะดูดำๆหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรจ้ะ ถ้าผสมไว้โอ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 ้ ถ้าผสมไว้สักประมาณ สามสี่วันแล้วมาปลูกก็ดีจ้ะ อันนี้ก็นิ่มวันเดียวก็นิ่มน่ะ ผสมไว้ตอนนี้แล้วเช้ามาปลูกก็จะนิ่มมากเลยเนี่ย น้ำยังน้อยอยู่ ทำมันเป็นบ่อๆจ้ะ ถ้าเราเปลี่ยนดินตอนกลางคืนนะมันดินมันจะชุ่มมากเลย ต้นไม้จะไม่ค่อยโทรมจ้ะ ถ้าเราเปลี่ยนตอนเย็นน่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าว่ายายพินขยันจนเกินเหตุนะ แต่ว่ามันต้องทำจ้ะเพราะว่าตอนนี้ยายพินไม่ได้จ้างเขาแล้วจ้ะ ทำตัวคนเดียวละ โอ้ยจะล้ม เก้าอี้ไปไหน นี่จ้ะ มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆกล้องกันนะว่ายายพินใช้อะไรมั่งเนาะ เกษตรกรยามวิกาล นี่จ้ะ เดี๋ยวค่อยคุยอีกรอบหนึ่งแค่พอมันนิ่มๆจ้ะ กาบมะพร้าวหนึ่งส่วน กาบมะพร้าวสองส่วนเนี่ยกว่ากาบมะพร้าวสองส่วน ใบไม้ผุสองส่วน แล้วก็ขี้ควายหนึ่งส่วนขี้งัวขี้ควายหนึ่งส่วนเนี่ย มันจะได้ดินแบบเนี้ย พรุ่งนี้ปลูกโจ๊ะเลย ตามพรุ่งนี้หรอกวันนี้เราก็เปลี่ยนดินได้ถ้าเราเปลี่ยนดินแบบเนี้ยมันจะ ต้นไม้จะมันจะไม่ทรุดจ้ะ รดน้ำนิดหน่อยนะ ถ้าเราแยกหน่อแบบนี้นะจ๊ะแยกหน่อในกลางคืนอย่างเงี้ยมันจะไม่มีการทรุดโทรมเลยจ้ะมันจะไม่เหี่ยวแม่อะไรเลยอย่างเงี้ย มีดอยู่ไหน เหนื่อยอยู่ มีดอยู่ไหนไม่รู้ หักเลยก็ได้หน่อมันแข็งแรงอย่างเงี้ย ถ้า เสร็จแล้วเราก็เนี่ยนะเราแยกเสร็จแล้วแบบนี้นะเราปลูกแล้วเราก็เอาน้ำใส่ถังไว้เลยรดไปเรื่อยปลูกไปด้วยรดไปด้วยกลางคืนนะมันจะสวยงามมากเลยจ้ะ จะไม่เฉาจ้ะ ต้นไม้จะไม่ช้ำจ้ะ โอ้เหนื่อยมาก จะเห็นไหม เห็นยายพินทำไหมเนี่ย ต้องเอานี้พอได้มองเห็นเนี่ยเอาต้นไม้วางนี้ก่อน เอาดินใส่ปุ๊บเอาน้ำใส่ถังมาจุ่มจุ่มจุ่มวางเลยใช้ได้จ้ะ ต้นไม้จะไม่ค่อยเฉาเหมือนแยกกลางวันนะเห็นไหม เกษตรกรยามวิกาล คนอื่นเขานอนกันเราทำงานบอกกลางวันคนอื่นก็ทำงานเรานอนฮ่าฮ่าฮ่า เห็นไหม ถ้าถ้าเราอยากใส่ปุ๋ยละลายช้าตอนนี้ซื้อปุ๋ยละลายช้ามาโลนึงใกล้หมดแล้วนะ ใส่สักประมาณห้าหกเม็ดพอแล้วแค่เนี้ย พอละห้าหกเม็ด เห็นไหม สวยงามไหมจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้ยายพินขายไม้ ต้นละเท่าไหร่ดีกี่สิบ ไม่ได้เป็นหลักร้อยนะตอนนี้หลักสิบนะยายพินขายไม้ราคาหลักสิบนะ รวมส่งด้วยก็เป็นร้อยหนึ่งเพราะค่าส่งมันก็ห้าสิบหกสิบเนาะ ค่าส่งก็กล่อง อย่างเงี้ยหนึ่งร้อยบาทรวมส่งยายพินก็จะเหลือจากห้าค่าส่งค่ากล่องประมาณสี่สิบบาทจ้ะ มันก็ยังดีกว่าเราไม่มีอะไรทำจ้ะ แบบนี้ก็ยังดีกว่าเราไม่มีอะไรทำนะ ใส่ไปสี่ห้าเม็ดพอยุพิน ใส่เยอะเกินแต่ก็เน่าว่าคนอื่นเขาเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันแบบว่า ฝนมันไม่เยอะเนาะใส่ปุ๋ยอันนี้ได้จ้ะไม่ถึงก็เน่าจ้ะเพราะว่า ความสมบูรณ์ของต้นไม้มันจะช้าหน่อยจ้ะไม่เหมือนหน้าฝนจ้ะ เสร็จแล้วเห็นไหม ผสมดินสองชั่วโมงทำสักแค่ชั่วโมงเดียวก็คุ้มไอ้บดและดิน และนี้ยายพินจะมายกยอดเนาะ เดี๋ยวไปเอามีดก่อน มีดอยู่ไหนข้างหน้า เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวยายพินหามีดก่อน นี่จ้ะ อย่างยกยกยอดไม้เหมือนกันน่ะ จ้ะ ยกยอดไม้เหมือนกันแหละจ้ะยกยอดกลางคืนจะดีกว่ากลางวันนะต้นไม้ไม่ร้อนแล้วก็ไม่ช้ำเลยจ้ะ อันนี้กวัก ฝักใบโพด่างเนาะใหญ่แล้ว เพราะว่าเราไม่มีพันธุ์นะเราก็ต้องยกยอดและใหญ่ขนาดเนี้ย อันนี้ที่ไหน แค่นี้จ้ะ เพราะว่ายายพินมีถังน้ำมาวางไว้ใกล้ๆแล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ไปไหน อันนี้มี เมื่อกี้นี้มี ปูนแดง การเป็นนายตัวเองเราจะทำงานตอนไหนก็ได้ทำเช้ายันเย็นทำกลางวัน ทำกลางค่ำกลางคืน มันก็เป็นสิทธิ์ของเราขอให้เราทำอย่างเดียวจ้ะ ถ้าเราทำเราไม่มีวันจนจ้ะแต่ถ้าวันหนึ่งวันใดเราขี้เกียจเรานอนเฉยๆแล้วเรายังไม่ทำคือจนจ้ะเห็นไหม ใบเยอะใช่ไหม ใบเยอะอย่างนี้ไม่ดีจ้ะคายน้ำเราต้องไปต้องใยดีจ้ะ ถ้าเราคิดว่าเราอยากให้น้องงามนะเราตัดใบทิ้งเลยจ้ะ เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าเราจะขายต้นน้องไง เราเอาน้องไปทำพันธุ์เนาะ อันนี้ตัดไว้เมื่อเช้านี้ แล้วก็ปลูกได้แล้วนะปลูกกันต้นไม้กลางคืนดีมากจ้ะ ถ้าเอาโบ้อย่างนี้ใช้ฟองไอ้ฟองน้ำแค่กาบมะพร้าวเยอะๆจ้ะ ถ้าเป็นบอนสีใช้ดินเยอะๆเพราะว่าหน้านี้มันไอ้นี่แล้วจ้ะเนี่ยถ้าเป็นบอนสีใช้ใบไม้ผุเยอะๆอันนี้ขายแล้ว แก้ว เปลี่ยนชายชนหน่อย ถ้ายังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะจ๊ะดึกแล้วเนาะ ขอทำงานก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ